โมเมนต์สุดน่ารักมิวนิษฐาไฮโซเซน จูงมือพาน้องมารินเดินบนชายหาดครั้งแรก ดูสาวน้อยจะตื่นเต้นไม่เบา เป็นอีกมุมหนึ่งของคุณแม่คนสวยที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนางเอกสาวชื่อดังมิวนิษฐา จิระยั่งยืน ภรรยาสาวสวยของนักธุรกิจหนุ่มไฮโซเซน ธราพุทธคู่หาเปรมกิจ ปัจจุบันทายาทคนแรก อย่างน้องมารินก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆกันแล้วค่ะ ซึ้งใจเห็นแล้วว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยิ้มเก่งกันทั้งบ้าน ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ รวมไปถึงสาวน้อยสุดน่ารักอย่างน้องมาริน ที่อารมณ์ดียิ้มเก่ง ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาไม่มีผิด จนใครๆต่างก็หลงรัก ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นาน ไอจีส่วนตัวของมิวนิษฐา ได้มีการออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารัก ขณะที่พาลูกสาวเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล พร้อมกับมุมน่ารักน่ารักพ่อแม่ลูก น้องมารินเหยียบทะเลเป็นครั้งแรก ดูสาวน้อยจะตื่นเต้นไม่เบากันเลยค่ะ